วันนี้พี่นิพนธ์ มาชวนเข้าป่าภูเพกไปถ่าย กล้วยไม้แล้วก็สำรวจป่าเพราะว่าเพื่อนเป็น ผมนี่เป็นผู้ทรงคุณวุฒิเป็นป่ะตำแหน่งผมนะ แต่เขาพี่นิพนธ์เป็นอย่าง
ผู้ทรงคุณวุฒิครับ
อ๋อ
แต่คนละสาย คนละแผนก
แล้วก็พี่นิพนธ์นี่ก็ นอกจากเป็นผู้ทรงคุณวุฒิแล้วก็ยังเป็นอัน ที่ปรึกษาของผู้ตรวจราชการสำนักนายก ในด้านสิ่งแวดล้อมก็เลยต้องไปน้ำกัน ทีนี้ ชมรมอารยธรรมชมรมส่องนก สกลนครเนี่ยมันกับคนใกล้เคียงกันนั่นแหละพี่ปีชาปัดอยู่ในชมรมพี่ปีชาเล็กวิจิตรธาดาก็เลยส่งเสื้อฟ้าเนาะ มาให้ แล้วก็มีเสื้อแจ็คเก็ตอีกตัวหนึ่ง เป็นของชมรม อารยธรรมสกลนคร พี่สันอยู่อเมริกาก็กลับมาค่อยเอาเด้อ คุณหมอศิริโรจน์
ดีป๊อกลายเซ็ต
ครับอันนี้ก็
เดี๋ยว ดีปีชาลายให้
ออกงานเลยได้นี่ออกงานเลยได้นี่อ้าวขอบคุณพี่นิพนธ์พี่ปีชาเนี่ย
หน้าตา ขอบคุณเฮียปีชาเด้อที่ได้ อนุเคราะห์ เสื้อผ้าหน้าแพร ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลขอให้อายุมั่นขวัญยืนอย่าเจ็บอย่าไข้ปากได้ไอ้ดังมั่งมีเงินคำอย่าทุกข์อย่าจนร่ำรวยไปหน้าแต่อย่าลืมผู้ยากจนเด้อทำเงินเดียวกัน
อันโควิดก็ยังมาใกล้อีกเด้อ
โควิดก็มันวิทย์ไปแล้วไอ้มันจะได้เป็นตัวท่ากับโคนั้นไปแล้วเหลือแต่วิทย์
ขอบคุณครับ
มันยืน
ยืนตรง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 เดี๋ยวเท่ๆเด้อเชยโอ้ยใครเห็นหัวพญานาค เธอ เท่ไม่มีใครเหมือน นี่แหละเจ้าป่าภูพานตัวจริงเสียงจริง บ่แน่จริงบ่ย้ำมาแล้วมากกว่าหมื่นกิโลแสนกิโลพุ่นละปะ ตลอดชีวิตเนี่ย
เที่ยวชมในที่ต่างๆมาเด้ออีนางโปรดมาไวๆท้าวไซไปชมของดี ท้าวไซ
ท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้เป็นวันที่ 21 เมษายน 2565 ครับ เป็นวันดีมีมงคลผมกับพี่นิพนธ์มงคลศิลป์ในนามชมรมอารยธรรมสกลนคร อารยธรรมหมายถึงตั้งแต่ฟ้าลงมาถึงใต้พิภพครับผมยืนอยู่ที่คุ้มพานทองถ้าขึ้นไปนี่อีกประมาณ2 กิโลก็ถึงปราสาทภูเพกวัดพระธาตุภูเพกและที่บริเวณนี้ วันที่ 17 มีนาคม 2555 ผมจำได้ดีเพราะว่า ลุงบุภา ได้ไปตามผมอยู่ในถ้ำวิสุทธิมงคล เพื่อที่จะมาบอกว่าลุงบุภาได้นอนฝัน แล้วเห็นหลักฐานทางโบราณคดี ทางอารยธรรมขอม อันนี้คือปราสาทบริวาร หรือปราสาทหน้าด่านที่พี่สันสุทธิบุญโยธยานได้มาพิสูจน์ จับพิกัดแล้วบอกว่าหันไปทางทิศตะวันออกแท้ทิศเหนือแท้
จะลงห้วยขึ้นเขาเข้าป่า เลาะไปตามหาหมู่บ้านวัฒนธรรม มีของดีอยู่ที่ตรงนั้น
หันไปอีก 50 เมตร ก็จะถึง และบริเวณนี้ทั้งหมดเนี่ยเป็นแหล่งอารยธรรม ปราสาทและแหล่งตัดหินอยู่ข้างในชัดเจน เดี๋ยวผมจะพาไปดู แล้วก็อธิบายให้พี่นิพนธ์ฟัง เพราะว่ายังมา
ตำนานเคยมี ให้ท่านชมฟรีสดชื่นสำราญ เปิด YouTube แล้วพิมพ์เข้าไป
แค่นี้เองถึงแล้วท่านผู้ชม ฐานปราสาทเนี่ยอยู่ตรงโอ้อะไรนี่ โอ้ซากนกครับ นกอย่างพี่นิพนธ์ นกหรือเหยี่ยว เหยี่ยวเลย โอ้มันตาย เรามาเจอซากนก โบราณเป็นเหยี่ยวหรือเปล่า โอ้อีกา ลูกอีกา อีกามรณภาพอ่ะ โอเค ไปตามวัฏจักรสงสารของมัน พี่นิพนธ์ถ่ายรูปอีกาที่มันตาย ก็เป็นป่าไม้ก็จะละเอียดอ่อนกว่าพวกเรานะครับ เขาจะสังเกตรายละเอียด บันทึกกำหนดพิกัดอะไรอย่างนี้นะครับ